สวัสดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ShiroKuma นะ เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะทุกคน วันนี้เราจะไปรับกล่องทองกันอีกหนึ่งกล่องอีกหนึ่งกล่องนะ ตอนนี้พี่อยู่ที่ศาลเจ้าที่มีต้นไม้ที่เราเอาไว้ถวายเหรียญม่วงเนาะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ลงไปข้างล่าง เนี่ย ไอ้ตรงที่มันเป็นลมๆ ไอ้ตรงที่มันเป็นประตูศาลเจ้านี่คือ ที่ที่เราจะมาแก้ puzzle กันในวันนี้นะ โอเค โดดลงไป เสร็จปุ๊บคราวนี้เรามองว่าเราจะเอาตรงไหนนะ มันจะมีตรงนั้นใช่ไหมหนึ่งอัน มีแท่นไฟฟ้าหลักหนึ่งอัน แล้วก็จะมีแท่นไฟฟ้ารองหนึ่งอัน อ้าว กูซวยละ ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดดลงไปใหม่นะ เราต้องต้องใช้ตัวเองเป็นทางเชื่อมอะเท่าที่พี่เดานะ ไม่ต้องเดาหรอก พี่ได้วิธีแก้ puzzle อันนี้มาจากพี่วินเวส ถ้าน้องๆขอบคุณก็ไปขอบคุณพี่วินเวสเอาเนาะ พี่ยืน พี่จะต้องเอาไปให้ติดกับอันนั้นดีไหมเออพอไหมโอ้แย่แล้ว เนี่ยมันเป็นปัญหาเว้ย เพราะว่าถ้าล่วงแล้วเราก็ต้องไปโดดใหม่นะทุกคน ไปโดดมาใหม่นะทุกคน พี่เข้าใจว่าไอ้ดอกไม้อันนั้นนะมันน่าจะทำให้เราเป็นในนั่นด้วยเว้ย คือพอเราไปโดดมาใหม่อะทุกอย่างแม่ง reset กลับมาเหมือนเดิมเว้ย เพราะงั้นเราออกจาก puzzle ตรงนี้ไม่ได้นะ พี่กำลังคิด มันจะมาหยุดตรงนี้หนึ่งทีใช่ไหม แล้วก็ไปหยุดข้างหน้าหนึ่งที ถ้าพี่วางเขาไว้ตรงนี้ อ่ะ วางไว้ตรงนี้ ใช่ไหม แล้วพี่ไปไล่ อันนี้ พี่ติด แต่เขาไม่ติด
よ
อ๋อ พี่ต้องเลยมาอีกหน่อยทุกคน เดี๋ยวลองดูลองดู
よ
มันค่อนข้างที่จะต้องกะระยะหน่อยนะ น้องๆก็คอยดูพี่เป็นระยะระยะแล้วกันเนาะ ว่าพี่เอาไปวางไว้ตรงไหน ไปวางยังไงนะทุกคน ประมาณตรงนี้ได้ไหม เนี่ยแล้วพี่ก็มาไล่ แล้วพี่ก็ทำตัวเป็นทางเชื่อม เออ มันจะไปไหมนั่นอะ ไปนะทุกคนแต่ไฟฟ้าพี่หมดเว้ย ต้องให้มาติดไฟฟ้าตรงเนี้ย โอเค พี่ต้องมาติดไฟฟ้าตรงนี้ แล้วพี่ก็ต้องรีบกลับไปเชื่อมตรงนี้ ไม่ทันแฮะ เขาวิ่งเป็นเวลาของเขาอะ เนี่ยพี่พี่เชื่อมอย่างนี้เชื่อม ตรงเนี้ยแท่นเนี้ยมันจะทำให้เราเชื่อมได้ไหมวะ มันมีต้นไม้แถวนี้ไหม ที่ทำให้เราติดกระแสไฟฟ้าตลอดเวลา เนี่ย มันไม่วิ่งตามที่เราคิดเว้ย เราต้องมาเกาะไม่ได้อะ ไม่ได้แฮะ แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ โดดลงไปนะ ปึ๊บ โอเค โดดลงไป พี่ว่าเราต้องชิด อ่ะ เนี่ยมันเชื่อมแล้ว แสดงว่าต้องชิดนะทุกคน ชิดหน่อยนึง คือเราไม่ติดไฟฟ้า เราไม่สามารถติดไฟฟ้าได้เลยอ่ะ มันถ้ามันมีต้นไม้ตรงเนี้ย มันจะง่ายสำหรับเรานะ เฮ้ย ได้แล้ว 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 ได้แล้วน้องๆ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าประมาณไหน เนี่ย อันนี้เป็นอันนี้อันแรกใช่ไหม แล้วน้องๆก็ดู เดี๋ยวไปดูจากฝั่งนู้นดีกว่าว่าอยู่ตรงประมาณไหนเนาะ พี่ขอรีเลือดแป๊บ เอ้ย ขอรี stamina แป๊บ เสร็จปั๊บ นี่ไง ได้แล้วได้แล้วทุกคนไม่ยากไม่ยาก ตรงนี้เก็บไอ้ตรงแท่นตรงนี้นะ แล้วก็ไปวางประมาณตรงนั้นนะทุกคนนะพี่ซูมให้ดู นู่นนะ ไปวางประมาณตรงนั้นนะทุกคน แล้วพอมันมาเราก็โดดใส่มันเว้ย กระโดดใส่ไอ้ตัวไซไซเรนไซไลอะไรนั่นน่ะเซไลอะไรนั่นน่ะ ไฟฟ้า แล้วมันก็จะติดไฟฟ้า แล้วมันก็จะเชื่อมวิ่ง จากสายนี้ ไปถึงสายนู้นนะทุกคน แล้วมันก็จะเชื่อมแล้วเราก็จะได้กล่องทองกันมานะ ดูดิ เนี่ยเราได้กล่องทองกันมาแล้วนะทุกคน เอาล่ะ คลิปในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะ ถ้าอยากให้พี่หมีเล่นยังไง เล่นเกมอะไร เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง พี่หมีอ่าน แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย